วันนี้เรามาดูการซ่อมมือถือ Samsung อาการไมค์ไม่ดังครับ ตัวนี้เป็น Samsung เอ หนึ่งสอง นะครับ อาการเวลาโทรสนทนาแล้วเวลาเราพูดไปคนอื่นไม่ได้ยินนะ ถ้าเป็นเครื่องเรานะครับ เราอยากทดสอบว่าไมค์เราเนี่ยมันดังปกติไหม ลองกดถ่ายวิดีโอก็ได้ครับ แล้วลองพูดไปด้วยอพอถ่ายเสร็จลองกดเปิดดูว่าเสียงที่เราพูดเข้าไปเนี่ย มันเข้าที่วิดีโอไหมนะครับ ถ้าไม่เข้าก็แสดงว่าตัวไมค์ขาดนั่นเองนะ เช็คง่ายๆเลย โอเค ตัวนี้นะครับ การแก้เนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนเฉพาะไมค์เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่าไมค์มันเป็นตัวเล็กมาก มันเป็นไมค์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้าโดนความร้อนนิดเดียวก็คือพังเลยนะครับ เครื่องนี้ที่ดูน่าจะโดนน้ำมานะครับ อาจจะเล่นน้ำช่วงสงกรานต์อ่ะ แผงก้นชาร์จนะครับ มีปัญหาทำให้ไมค์ไม่ดังนะครับ ลำโพงแตกอะไรพวกนี้เราสามารถซ่อมตัวนี้ก็คือเราจะทำการเปลี่ยนแผงก้นชาร์จเลย ซึ่งในแผงก้นชาร์จเนี่ยมันจะรับสัญญาณของลำโพงนะครับ ก้นชาร์จ ไมค์นะลำรูหูฟังอยู่ที่แผงก้นชาร์จทั้งหมดเลย อ่ะ ขั้นแรกก็ทำการแกะเครื่องครับ เอาฝาหลังออก ตัวนี้มีสแกนลายนิ้วมืออยู่ปุ่มด้านข้างนั้นเนี่ยต้องระวังนะ ปุ่มเปิดก็อยู่ตัวนี้ ถ้าเรายกไม่ระวังสายแพขาดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น เอ หนึ่งสอง สังเกตนะครับ เวลาเป็นช่างเนี่ยต้องสังเกตตัวนี้เนี่ย เรายกขึ้นมา จะเห็นว่าไม่มีตัวครอบเลยก็งัดออกได้เลยครับตัวนี้ โอเค จากนั้นเราจะทำการแกะตัวครอบล่างนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนแผงก้นชาร์จใหม่นั่นเอง โอเค ก็ทำการคลายน็อตเลยครับทีนี้ คลายน็อตทุกตัว ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนonline ก็ติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้ครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้ โอเค อันนี้ก็คลายน็อตออกทุกตัวนะครับ ตัวนี้เครื่องนี้ที่ดูคร่าวๆอาจจะเคยเปลี่ยนจอไอเปลี่ยนแผงก้นชาร์จมานะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยน็อตอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะต้องมีสติกเกอร์ติดรูน็อตไว้ ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ แสดงว่าเคยซ่อมมาก่อน มือถือถ้าโดนน้ำเนี่ยนะครับ อาการจะเยอะนะ เวลาซ่อมเนี่ยต้องซ่อมทีละจุดนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็ทำการคลายน็อตเสร็จแล้วก็งัดตัวครอบออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวครอบนะ บางรุ่นจะมีลำโพงติดออกมาด้วยนะครับ แต่ลำโพงติดอยู่ตรงนั้นนะ อยู่ที่เครื่อง อ่า ตอนนี้เราก็ทำการงัดสายแพออก เวลางัดสายแพใช้เล็บงัดขึ้นนะครับ อย่าใช้เหล็กงัดนะ อาจจะไปโดนตัวช็อกเก็ตพังได้ ส่วนตัวนี้สายเสาสัญญาณนะครับ สายสัญญาณเครือข่าย เวลาใส่ถ้าเราลืมใส่เส้นนี้มือถือจะไม่มีคลื่นเลย โอเค ตอนนี้เราก็ทำการยกแผงออกมานะครับ จะเห็นว่าทำไม่ยากนะครับ แค่สั่งแผงตัวใหม่มาแล้วก็ทำการใส่คืนนั่นเอง อ่า ไมค์อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ไมค์ตัวนี้ อ่า ชัดไหม เห็นไหม ตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ ที่เป็นสีเงินเนี่ย ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เป็นไมค์มัน อ่า นะครับ ถ้าเปลี่ยน ถ้าช่างที่มีฝีมือหน่อยอาจจะเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ราคาเปลี่ยนกับราคาอะไหล่มันไม่ต่างกันเยอะนะครับ มันนิดเดียว นะครับ เนี่ยแล้วก็สั่งแผงใหม่มาเลย แผงใหม่เป็นแผงแท้ด้วยนะครับ ที่ผมสั่งมา original มันจะมีละ มันจะมีสองเกรดนะ เกรดแท้กับเกรดเทียบนะครับ ถ้าจะให้ดีแนะนำสั่งเกรดแท้มาใส่นะครับ ก็คืองานอ่ะ มันจะมีงานเทียบกับงานแท้ อ่า นะครับ แล้วก็ทำการสั่งมา ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูอีกรอบนึงนะ สมัยแต่ก่อนนี่เราต้องทำการบัดกรีย้ายตัวสั่นนะ แต่ตอนนี้รุ่นใหม่ๆไม่ มันตัวสั่นมันจะอยู่ที่แผงวงจรละนะครับ อยู่ที่ด้านล่างที่กรอบมันละ แค่เราวางตัวนี้ลงเท่านั้นเอง โอเคครับ ก็ดูตำแหน่งของมันนะครับ ตัวนี้ถ้าไมค์ อ่า ไมค์เสีย ลำ อ่า อะไรนะ รูหูฟังเสียนะครับ หูฟังเสีย ก้นชาร์จ ชาร์จไม่เข้าเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ก็คือแก้ไขได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าแผงก้นชาร์จมันจะมีรูหูฟัง มีไมค์ มีก้นชาร์จนะครับ มีแผงรับสัญญาณลำโพงนะ นะ มันก็จะรวมทั้งหมดเลยนะครับ ปกติตัวนี้จะพังง่าย เพราะว่าอะไรครับ เวลามือถือเราตกหล่นใช่ไหม มันจะเอาก้นลง เสร็จแล้วเนี่ย พวกน้ำหรือคราบน้ำก็จะเข้าตรงรูลำโพงอ่ะ รูหูฟัง รูก้นชาร์จนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ละเอียดอ่อนที่สุดเลย ดังนั้นจะพังง่ายนะครับ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะ ราคาอะไหล่พร้อมค่าแรงนะครับ ก็เปลี่ยนให้ราคาช่างนะครับ แต่ถ้าส่งมาเนี่ยก็อาจจะมีค่าจัดส่งไปกลับด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือคนที่อยู่ใกล้กันเอามาให้ทำนะครับ มันก็ ไม่มีค่าจัดส่งไปกลับ มันก็จะราคาประมาณนี้ ถ้าส่งไปกลับท่านก็ต้องเสียค่าส่งกลับเองนะครับ ประมาณ ห้าสิบ บาท ตัวนี้เปลี่ยน สี่ร้อยห้าสิบ ก็จะอยู่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ รวมส่งกลับให้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดู เดี๋ยวผมขันน็อตให้เสร็จก่อน ตัวนี้ไขควงที่ผมใช้เป็นไขควงไฟฟ้านะครับ เวลาขันจะง่ายนะ ถ้าท่านไม่มีไขควงไฟฟ้าก็หาไขควงทั่วไปครับ แต่ว่าน็อตเนี่ย มันจะขัน แน่นหน่อยนะ น็อตรุ่นนี้ ไอ้มือถือรุ่นนี้น็อตมันใหญ่นะครับ โอเค พอขันน็อตเสร็จเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการประกอบครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำการประกอบฝาหลังว่าเวลาเราใส่ใส่ยังไงให้ใส่ง่าย โอเค หลังจากขันน็อตเสร็จทีนี้ก็ใส่ตัว แพรปุ่มเปิดแล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะครับ มันเป็นลักษณะช็อกเก็ตแบบติดนะ สมัยใหม่จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดครับ วางลงแล้วก็กดลงนั่นเอง ถ้าจะออกก็งัดออกงัดขึ้นอ่ะ แค่นี้ นะครับ คือมือถือสมัยใหม่เนี่ย คนที่ซ่อมไม่เป็นก็ซ่อมได้นะครับ เพราะว่ามันมันทำไม่ยากเลย แค่แกะเครื่องได้ก็โอเคละนะครับ แต่ก่อนนี่จะเป็นปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับพวก การแก้ปัญหาเกี่ยวกับพวกรหัสพวกอะไรเนาะ แต่ก่อนแต่แต่ตอนนี้ก็ยากนะ ต้องใช้โปรแกรมนะครับ ในการปลดล็อกถ้าเราล้างเครื่องแล้วติด Gmail นะ บางท่านถามว่าเวลาล้างเครื่องแล้วทำไมติด Gmail นะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ก็คือเจ้าของเครื่องจำเมลเดิมไม่ได้ อ่ะ ตอนนี้มาดูนะครับ แผงเก่าเราเห็นไหม ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีคราบด้วยนะครับ มีจุดที่ช็อตนะ เครื่องน่าจะเคยโดนน้ำมาตัวนี้นะครับ ที่ผมว่านะครับ ทำให้ตัวไมค์ทำงานผิดพลาดนะครับ ไมค์ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวรอมือถือบูตสักครู่นะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดติดตามไว้ในช่องตอนนี้คลิปเกือบ สี่พัน คลิปแล้วมั้ง นะครับ กดเข้าไปที่ช่องแล้วเลือกหมวดวิดีโอนะ ลองเลื่อนดูนะครับ เราสนใจรุ่นไหน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเกี่ยวกับการทำงานของเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อน เราจะทดสอบง่ายๆ โดยการอัดวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็พูด อ่า พอดีเครื่องนี้เจ้าของเครื่องเขาเอาซิมออกนะครับ มัน มันโทรไปหาคนอื่นไม่ได้ เราก็ใช้วิธีการอัดเสียงเอา ถ้าอัดเสียงแล้วมีเสียงเสียงพูดนะครับ ก็แสดงว่าไมค์ทำงานปกตินะ สักครู่นะครับ อันนี้ผมถ่ายภาพให้เขาดูนะครับ ว่าตอนนี้เครื่องเสร็จแล้ว โอเค อ่ะ มาลองทดสอบกันนะครับ เปิดกล้องเลยแล้วก็ทำการพูด ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า โอเค ตอนนี้ก็ทำงานปกติ โอเคครับ ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ